อาหารนะคะก็คือถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งในการเพิ่มความสูงแล้วก็การเจริญเติบโตของร่างกายเนาะซึ่งในอาหารที่จะทำให้สูงหรือว่าร่างกายเจริญเติบโตนะคะก็จะต้องมีองค์ประกอบหลักๆเนี่ยได้แก่แคลเซียมวิตามินดีโปรตีนนะคะซึ่งสารเหล่านี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของกระดูกนะคะแล้วก็พวกกล้ามเนื้อในร่างกายเนาะซึ่งยกตัวอย่างอาหารนะคะก็ได้แก่อย่างพวกกลุ่มแคลเซียมเนาะอาหารที่มีแคลเซียมสูงก็ได้แก่นมนะคะหากแพ้นมเนี่ยก็จะมีอาหารทดแทนอย่างเช่นพวกงาดำปลาหรือกุ้งที่กินได้ทั้งกระดูกนะคะแล้วก็พวกเต้าหู้แล้วก็ผักใบเขียว ในส่วนของวิตามินดีอาหารที่มีวิตามินดีสูงเนี่ยได้แก่อาหารกลุ่มปลาเนาะเช่นปลาแซลมอนปลาแมคคอเรลนะคะรวมถึงไข่แดงเนาะซึ่งเหล่านี้ก็จะยังมีธาตุสังกะสีเป็นองค์ประกอบที่ช่วยในการเจริญอาหารซ่อมแซมผิวหนังแล้วก็ผมนะคะอีกด้วยเนาะ ในกลุ่มของโปรตีนอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะก็ได้แก่เนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อหมูเนาะที่ไม่ติดมันแล้วก็เนื้อปลาก็คือเนื้อสัตว์ทุกประเภทนะก็จะ มีโปรตีนสูงนะคะซึ่งนอกจากพวกกลุ่มนี้ในกลุ่มอย่างเช่นในกลุ่มปลาเนาะคือนอกจากจะมีโปรตีนสูงแล้วก็ยังมีโอเมก้า3นะคะซึ่งเป็นไขมันดีแล้วก็มีวิตามิน B12 เนาะสูงด้วยนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือไข่ไก่นะคะง่ายๆเลยเนาะโปรตีนสูงนะคะซึ่งเป็นอาหารที่มีแบบโปรตีนสูงแล้วก็หากินได้ง่ายราคาย่อมเยานะคะแล้วก็สามารถทำเป็นเมนูได้หลากหลายค่ะ ในกลุ่มสุดท้ายที่โปรตีนสูงนะคะก็คือพวกถั่วค่ะก็เป็นอาหารอีกอันนึงเนาะที่มีโปรตีนสูงนะคะในถั่วก็คือถั่วอะไรบ้างก็อย่างเช่นถั่วลิสงถั่วลันเตานะคะซึ่งตรงนี้ก็สามารถให้น้องเนี่ยทานแทนขนมกรุบกรอบได้ค่ะ